เนี่ย
ไอ้เนี่ย
อะไรพี่ มี เจอนานนะ พี่เนี่ยทรงแบบกระเพาะเลย
แล้วเนี่ย
กระเพาะหมู
นี่อะไร
อันนี้แอร์เมด
เออรู้เอาที่ แปลก
นี่ก็แปลกสุดแล้วนะพี่
หลุยไม่แปลกหรอกหลุยก็รู้
แอร์เมดเข็มขัดเนี่ย
ไอ้ไม่รู้
เนี่ยมีเท่านี้
ไอ้เนี่ย
ที่มีก็มีซีรี
ที่แบบว่า มองข้าม
เราไม่รู้
ไหนแพงที่สุด
โอ้ต้องพาพี่เข้าสต็อก
เพียบเลย
ได้งานอีกไหม
เฮ้ยอย่าไปถ่ายถ่าย อย่าให้เห็น
สาหารที่เห็นด้วย
ฝั่งนี้
พี่เล่นตลก ไม่เอพวงถูกกว่าดิพวง600เนี่ยแม่ง3 วันตอกลงมา
อ๋อนี่เปิดอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ ทำเป็นแบบดึงลูกค้า ปุ๊บก็เอามาที่เลยนะแล้วก็เลือกของวันนี้มาจากไหน รับมาทั้งนี้ทั้งจากอลันนี่เลย ผลิตที่ไหนเป็นไหน
ทีนี้ผมไปรับมาจาก โรงเกลือครับ
นี่เลย นี่อย่างนี้ขายด้วย
ไปแจ้งตามคุณมาลาผมก็2,000 กว่าบาท
เปิดร้านไว้แล้วปิด
เดิน25,000
เปิดมานานยัง
เปิดได้3 เดือน
ไปข้างบน
อันนี้อย่างนี้ขายเรื่องอะไร
นี่ก็จะประมาณ
ไม่มีคนเอามา คือถ้าแขกลูกค้าต้องการ
มันก็2,000 กว่าบาท
กล่องก็2,500
กล่องละ2,500
กล่องอย่างเดียวเนี่ยนะ
ครับผม
สมมติถ้าลูกค้าต้องการตัวนี้เราจะเอาของมาส่ง
เอาในการมาเสียบอีกเฉพาะกล่องเฉพาะของก็ต้นทุน5,000 กว่าบาท
เฉพาะกล่องนี้ก็2,500ที่โชว์กล่อง
ใช่ใช่พี่จะบอกเลยพี่จะเก็บกล่องไม่เกลี้ยงเลยอ่ะ
พาด้านี่ของใครอะพาด้า
พาด้าของคุณมาลาค่ะ
อ๋อเลย
ค่ะ
มีด้วย
อันนั้นเฮอร์เมสเจ้าของอยู่ข้างหลังนี่
โยงมาโยงเฮอร์เมสอ่ะ
ครับ
หลุยครับเลยอันนี้อะไรครับ
ร้านนี้
แต่อันนี้ปลอมอันนี้ปลอมอันนี้คันนี้ไม่ใช่หนังจริงนะ ไม่ใช่หนังจริงใช่ไหม
ทรัพย์กรมทรัพย์อ่ะ
แม่ยืนหลังโยง
แต่ว่าแล้วหนังเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
กรมทรัพย์สินทางปัญญา
พวก PVC
นี่ผลิตจากไหน
นี่ถ้าคาดเดาก็คือน่าจะเอามาจากโรงเกลือแล้วก็มาจากจีน
จีน
ครับ
หลักๆเป็นจีนเนี่ย
อันนี้ของปลอมไม่รู้ขายอะไรขายอะไรไปเนี่ย
ขายอยู่ 4,000
4,000
มีชื่อรุ่นไหมมันมีชื่อรุ่นอะไร
จำไม่ได้ว่ารุ่นอะไร
ยังไม่ได้เงิน
คืออย่างนี้คือของก็โป๊เข้ามา
แล้วเขาคงเก็บข้างล่าง
ไม่ใช่ว่าเราเอา
ทีนี้โป๊จากใคร
เจ๊ จูเจ๊เสี่ยม
เจ๊จูเจ๊อิ่ม ของผม
ให้เจ๊เบียดมา
จับทีไรมันก็จะฆ่าตัวตายร้องไห้ทุกทีเนาะไอ้เจ๊จูเจ๊อิ่มอ่ะ
ใครติดแว่นกันแดดผมไว้ 7-8 ปีแล้วเนี่ย มาดูตัวอย่างเกรดเอทั้งเรือนเลยครับ
แนะนำหน่อยดิเกรดเอ
อันไหนตัวเอหมดเลย
พวกนี้เกรดเอหมด
ที่อยู่ข้างบน
ถ้าซื้อเซนเจิ้นก็
อยู่ข้างล่าง
เวลาผมอยากดูพิงโกครับนายครับพิง
อันนี้
ครับ
ถ้าอันนี้นี่ก็ของแท้ก็700,000 กว่าบาท
นะครับ
อันนี้
Yes sir
700,000
แสน
อันนี้สองกษัตริย์
ครับ
ถ้าสองกษัตริย์ก็5โอ้ยพิงโกนี่ แล้วนี่2,400พวกก็ก๊อฟ พวกพิงโกนี่จะเป็นปีที่แล้ว
ลูกค้ามา คือเขาก็
ห้องเก็บเลย
นี่อะไรทัวร์ลงเหรอครับ โอ้ผมไม่เห็นลองอย่างนี้ แต่พี่มาแล้วก็ได้
พี่ครับปกติ
ต้องเห็น
ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าคนไทยใช่ไหมคนไทย
หมื่นกว่าบาทเนี่ยนะ
นะ
กล่องเธอยังไม่ได้ฉันดูกล่องมันรู้
แล้วถามจริง
กล่องนี้300
ข้างบน
350
ข้างบนของชั้นบนของชั้นล่างในเกรดเดียวกันไหมคนละเกรดเลอ
กล่องก็
ครับผมคนละเกรดคนละราคา
ก็นี่ของปลอมด้วย
อ่ะปลอมรับประกันด้วย
ประกันปลอม
ไม่เกี่ยว
ตัวนั้นเป็นอะไรมาทุกทีเลย
อย่าเลยเอาเป็นเรือนดีกว่านะ ยกกระบะเดี๋ยวเขา
สารวัตรบีถามว่าทำไมสีแดงกับสีน้ำเงินต่างตรงไหน
กล่องได้ไหม
ฮัลโหล
เข้าใจไหมถามว่าทำได้ไหม
ได้
แอน
ที่เรา มาเก็บนะเนี่ย
มันก็ไม่ได้สูง
ว่าแอนเตี้ยเหรอ
บอกใครใช้คนแค้มาเก็บกระเป๋า
โอ้โห นะขอคิดตังค์ก่อนนะเดือนละเท่าไหร่แล้วกี่เดือนแล้ว แสนนะ
มูลค่านี่ประมาณ